เลย
สามเม็ดเม็ดเดียวหายแน่
ทำไม
ของอีป้อนี่หายแน่นอนครับ
จะหาย เออมาแล้วเนอะอันนี้ก็คือเสียงอีป้อเนอะไผ่ที่เคยเป็นลมวิงเวียนหน้ามืดตามัวตาโฟมตาฟางหัวใจสั่นขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้เป็นเมื่อยเป็นไข้กินยาอย่างก็มาหายยาของอีป้อวันนี้แค่สามเม็ดสามเม็ดกินแล้วรับรองว่าหายยังปิดทิ้งเลย
สามเม็ดนี่ไม่ต้องไปฟังอีป้อครับพ่อแม่พี่น้องครับของผมนี่ครับสุดยอดขนาดครับไม่ต้องกินถึงสามเม็ดครับพ่อแม่พี่น้องครับเคยเจ็บหัวตัวห้อนมากินของไว้แค่เม็ดเดียวเม็ดเดียวหายแน่นอน
บัดได้ไปฟังตามมันเม็ดเดียวหายแต่หออีป้อนี่มันต้องไปกินเป็นเม็ดเดียวแค่เอาลิ้นแตะแตะแตะรับรองว่าหายทำไม
ของอีป้อนี่แค่เอาลิ้นจีไปได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ของไอ้วายนี่เรือของอีป้อครับผมมันต้องได้กินยาครับผ่านยาเตี้ยวไก่ยาหายแน่นอนครับ
อย่าไปฟังตามมันรับรองว่ามีหายหออีป้อนี่หายแน่นอนอีป้อจะหอมามานี่มานี่มานี่มาเพียวอีป้อก็จะโมนคาถาโอมโอมสองสามศูนย์เอาถูกก็ตลอดซื้อเอาถูกเจ้าบัตร หาย
ของอีป้อนี่ยังเจ็บตัวอยู่ครับผมเตียวเข้าไปใส่คาถาใส่ตัวเจ็บหัวตัวแต่ของไอ้วายนี่ครับผมพ่อแม่พี่น้องครับมาต้องได้เจ็บตัวมาต้องได้กินยาครับเคยมีคนไข้ครับเปิ้นเป็นแม่อุ้ยนอนติดเตียงครับลูกหลานได้เอายามาป้อนครับพ่อแม่พี่น้องครับไปไหนก็มาได้ครับผมได้ฮื้อยาป้อนยาอีครับผมแต่วันนั้นครับพ่อแม่พี่น้องครับไอ้ไว้เอาลำโพงแกนนี้ครับไปเปิดทุกคนไข้หรือว่าแม่อุ้ยคนนั้นที่นอนติดเตียงครับแม่อุ้ยคนนั้นลุกมาเต้นโหงเต้นโหงเต้นโหงยะยะยะ
แล้วมันเป็นลำโพงอะไรเนาะ
ก็ลำโพง เจ บี แอล นะแก
เจ บี แอล Party Box สามหนึ่งศูนย์ ลำโพงบลูทูธไร้สายสำหรับปาร์ตี้เคลื่อนที่ง่ายพร้อมไฟเอฟเฟกต์ คุณภาพอันเป็นเอกลักษณ์ในรูปแบบของ เจ บี แอล Pro Sound อัพความสนุกสนานขึ้นไปแหมด้วยลูกเล่นแบบดีเจพร้อม Sound Effect ปรับได้ทั้งดนตรีและคาราโอเกะโหมดโอ้โห ชอบฮ้องคาราโอเกะชอบฟังเพลงโอ้โห ม่วนขนาดพออีป้อดู
ปะวูจะไปก็ที่ไหนต่างใดนั่งอยู่หัวคันใด
พร้อมปาร์ตี้กับคนที่คุณฮักได้ทุกๆที่ด้วยชุดล้อลากและที่จับโอ้โห สะดวกสบายขนาด
ข้าเจ้าอยู่บ้านละการงานก็บ่มีฮับจ้างหีบสลีหัวมีก้าง
ตื่นตาตื่นใจไปพร้อมกับแสงสีของไฟเอฟเฟกต์ที่จะเปลี่ยนและเคลื่อนไหวไปตามจังหวะดนตรี คุณสมบัติกันน้ำแบบมาตรฐานกันน้ำกระเซ็นในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
ลำโพงบลูทูธไร้สาย
สำหรับปาร์ตี้เคลื่อนที่ง่ายพร้อมไฟเอฟเฟกต์
ฮักไผ่ชอบไผ่
จะไปลืมฮือ เจ บี แอล นะครับ
ฮักเจ้าตะข้าเจ้านี่มันเยียการ
เจ บี แอล Party Box สามหนึ่งศูนย์ ของแต่ต้องมาจากมหาจักรเท่านั้น
เข้ากะมอกเก้าโมงเกิง นารี อีแม่ใจเอาเข้าไปสี่รอแถมสาวนาทีกำลังม้วนอยู่